ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้คือตัว อมาโด้ กาเน่ฮะซึ่งมีดาราหลายท่านเนี่ยชอบมากแล้วก็ยังบอกกันตรงๆว่าเบิกของเราเนี่ยไปทานนะฮะโดยที่เราเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะว่าดาราเขาติดใจนะครับ ก็เยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้เป็นสูตรใหม่จากซัมซุงเกาหลีนะครับมีภาพเกาหลีไหม
นี่เกาหลี
อันนี้การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับนี่นะฮะ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับกินแล้วเป็นอะไรเนี่ยมีเงินประกันให้เลยนะครับเพราะว่านี้เราทำมาจาก วัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับโอเคฮะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเผื่อใครที่รอมานานแล้วนะฮะ สูตรใหม่อันนี้ถามว่าดีกว่ายังไงพลัสซิงครับตัวนี้เป็นฟู่และขาวและลดสิวด้วยนะครับก็เอามาคู่กับ3ตัวนี้ได้เลยทั้งถูสบู่ลดสิวทั้งทาครีมลดสิวแล้วก็ฟู่และขาวและลดสิวนะครับเอาหมดเนี่ยรับรองว่าได้แน่นอนเดี๋ยวจะฟู่และดื่มให้ดูสดๆนะครับเพราะว่าอันนี้ปลอดภัย การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับ กล่องใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะเพิ่มพัดซิงค์เข้าไปผมก็ไปดันไปแกะตูดเนาะ เลยลำบากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนี่รูปแบบใหม่ ออกแล้วนะครับเพิ่งวางขายมา 2-3 วันนะฮะตอนนี้ออกไปแล้วเกือบหมื่นกว่ากล่องนะฮะแค่850 บาทนะครับฟู่และขาวแล้วก็ลดสิวเดี๋ยวเปิดกินให้ดูนี่ เทน้ำไปอย่างนี้นะครับปลอดภัยอร่อยด้วย นะอันนี้อุดหนุนได้ แต่ว่ามันควรทักไปทางไลน์มานุก้าหรือเปล่า <laughs> หรือ inbox มาก็ได้นะ ก็จะเป็นวัด นี่นะฮะอึ๊บก็จะมีเม็ดสีฟ้าๆอยู่ข้างในนี่นะครับ เราก็เอาออกมาซะแล้วก็นี่เลย ฟู่ลดสิว แล้วก็ฟู่และขาวด้วยนะครับสูตรใหม่ให้มันละลายอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะดื่มได้เลยเดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูรับรองว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่ากินทุกวันอันนี้ กลับมาที่หน้าผมนิดนึงฮะถามว่าดูด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าเรา โกงฮะ ของเรานะครับประมาณ3วันเนี่ยผิวจะลื่นขึ้นแบบไม่ต้องทาครีมนะบางคนงงผิวลื่นคืออะไรปกติเราทาครีมผิวมันจะลื่นใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องทาครีมกินในนี้3วันอ่ะผิวจะลื่นชุ่มน้ำนะครับการันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับเม็ดหนึ่งเนี่ย 4,100 มิลลิกรัมเลยนะครับถ้าเทียบกับกูต้าทั่วไปหรือว่าพวกวิตามินบำรุงผิวทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่กันแค่250มิลลิกรัมต่อเม็ดนะที่เราซื้อกินตามท้องตลาดเนี่ยพวกแคปซูลเนี่ยเม็ดหนึ่งแค่250มิลลิกรัมแต่อันเนี้ยเม็ดหนึ่งอ่ะ 4,100 มิลลิกรัมนะครับก็ตกประมาณกี่เท่าวะพี่นิว20เท่าอ่ะ20เท่านะครับอันนี้แก้วเดียวเหมือนอัดวิตามินเข้าไป20เท่านะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะเดี๋ยวรอมันฟูให้หมดเนี่ยสีสันสวยงาม นะครับ เป็นทั้งทับทิมทั้งซิงค์นะฮะแล้วก็มีวิตามิน เนี่ยเต็มไปหมดเลยให้อ่านให้ดูไหม20ตัว
อุดรายละเอียดบน
เอาไหม ไตรเปปไทด์คอลลาเจนก็มี 1,000 มิลลิกรัมนะฮะ melon extract นะครับก็คือเป็น extract นะเป็นตัวเขาเรียกนะเมลอนนะครับแซลมอนคอลลาเจนก็มีนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตแอลกลูตามีนอันนี้เป็นส่วนผสมของกลูต้าแต่ว่าเป็นตัวต้นกำเนิดนะฮะมีกีวีด้วยนะครับมี ไอ้ pomegranate นี่คือตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรนะทับทิมทับทิมนะฮะแล้วก็มี acerola cherry นะฮะ มีไกซีนมี วิตามินซีเป็น ascorbic acid โอ้โหมีโคเอนไซม์ Q10 ด้วย มี pine bark ด้วยนะฮะทำให้ผิวขาวนะครับมี zinc ลดสิว มีแอลฟาโอ้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอ่านไม่ออกแล้วโอ้ชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับมีวิตามิน A มีวิตามิน B2 ด้วยบำรุงสมองด้วยโอ้นี่นะฮะแค่เม็ดเดียวเนี่ยอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับอันนี้ก็รับตัวแทนจำหน่ายนะแค่ 19,999 บาทค้ากับคอลลาเจนพี่โตได้นะครับถ้าเป็นลดอ้วนนี่พอดีขายดีครับก็เลยต้อง 36,000 เท่านั้นเพราะว่าของต้องกันเอาไว้ให้คนที่ขายดีนะฮะ ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยแบรนด์ใหม่เนี่ยแล้วก็คอลลาเจนที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เนี่ย 19,999 เพื่อรับตัวแทนใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้ก็ทันนี่ละลายหมดแล้ว ดูนะฮะ ปลอดภัย นี่ นะครับเดี๋ยวก็ดื่มให้ดูเลยนะอย่าลืมซื้อนะครับนี่ อร่อยนะครับอันนี้850 บาทนะวันนี้ เน้นย้ำแล้วกันว่าเดี๋ยวถ้าใครสต็อกวันนี้นะครับให้ตั๋ว ไปเที่ยวกาญจนบุรีฟรีปกติเนี่ยห้องพักห้องละ 5,000 2 คนนะครับ อมาโดจัดให้หมดเลยนะครับมีเก็บมัดจำแค่1,000 เดียว เอาไว้เป็นเรื่องค่าเดินทางแล้วก็ค่าเสื้อนะครับ อันนี้ฟรีนะกำไร 4,000 เนี่ยถ้าเกิดสมัคร 19,999 วันนี้เนี่ยสต็อกของเนี่ย โอ้เหลือแทบจะเหลือ 15,000 เพราะว่าฟรีค่าที่พัก 5,000 นะครับก็รีบๆสต็อกมาแล้วกันนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ชอบตาหน้าอมาโดว่าตัวแทนเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมดูแลไปทีละคนนะทุกวันนี้ตัวแทนอมาโดทั้งระบบมีแค่300คนเองครับนะอย่าไปเชื่อตามแบรนด์อื่นเขาใส่ร้ายเราเรามีแค่300คนเราดูแลทีละ10คนดูแลทีละ100คนนะครับ ให้รวยให้กำไรให้ได้บ้านได้รถกันไปก่อนนะครับก็รีบๆมาแล้วกันแล้วก็ถ้าเริ่มตอนนี้เนี่ยข้อดีก็คือตั้งหลักง่ายตั้งหลักทันนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณกรกฎาเนี่ยมีข่าวดีนะครับใครที่ อยากสะสมแลกของใหญ่ๆนะฮะกรกฎาเตรียมเจอกัน